จากปากพวกเราเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ สวยจนหมาเห่าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ ต้อนรับอีกหนึ่งครั้งค่ะ เข้าสู่ โตโยต้า Hilux Revo Festival สองพันยี่สิบสอง สนุกสุดแรงกลางเดือนนิยามค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะสำหรับในรอบนี้เจอกับเราสองคนเช่นเคยค่ะเอ็ม
ครับผม
ซี เจ้าโอนและ เอ็ม ซี ออมแอมค่ะรวมไปถึงเดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะคะกับเบียร์เดอะไว
ใช่ค่ะ
เอ๊ะรออะไรเฮ้ยคุณเป็นอะไรคะ
ชอบน้องเบียร์
โอเค
อ๋อ
นะคะน่ารักมากเดี๋ยวทุกท่านจะได้เจอกับความสดใสนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า ใช่เลยนะคะ แต่ว่าระหว่างนี้ค่ะ ถ้าท่านไหนยังไม่ได้รับแมสผ้านะคะ มาลงทะเบียนรับแมสผ้าฟรีได้เลยค่ะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รับพร้อมใบบิงโกด้วย เพราะว่ารอบนี้เนี่ยน้องเบียร์นอกจากจะมามอบความสนุกสนานนะคะ
ค่ะ จ้า
ยังจะมามอบเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วค่ะใครที่มีใบบิงโกแล้วค่ะมารอกันได้บริเวณด้านหน้าเวทีเลยค่ะส่วนใครไม่มีรีบลงทะเบียนเลยนะคะตอนนี้ยังทันนะคะเพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราตั้งอยู่
จ้า ใช่จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราแจกเลยเดี๋ยวเราแจกเลยชิ้นแรกกล่องนี้อันนี้ไหม
เออ ค่ะ ใช่ไหมคะ
กล่องใหญ่เลยไหม
กล่องใหญ่ไปเลยเนาะ
กล่องใหญ่ไปเลย
ข้างหน้าเหรอคะ
เอาอะไรดี
เตาแก๊สค่ะ
เอางี้ค่ะเอางี้ค่ะ
จ้ะจ้ะ
ดิฉันจะให้น้องเบียร์เลือกค่ะ
อ่าโอเค
ให้น้องเบียร์เลือกเลยว่าอยากจะแจกอะไรให้สำหรับทุกท่านนะนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะสำหรับท่านไหนที่มีใบบิงโก
ได้ ได้เออ จ้า
ตอนนี้เรียนเชิญเลยนะคะมาบริเวณด้านหน้าเวทีของโตโยต้าของเราเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เจอกันแล้วนะคะกับสาวสวยน่ารักค่ะที่ทุกท่านนั้นรอคอยค่ะนะคะโอ้โหวันนี้ทีมงานก็คือโดนตกไปหลายคนเลยนะคะ
ค่ะ โอ้โห รู้สึกทีมงานผู้โดยเฉพาะทีมงานผู้ชายนี่กระชุ่มกระชวย
ค่ะ เออ
ทีมงานผู้หญิงนี่ก็คือ
งงมาก
โอ้โห สายตาแบบวิบวับวิบวับกันตลอดเวลาเออ
จริง ทนไม่ไหวแล้วค่ะทุกท่านก็น่าอยากจะน่าจะอยากเจอกันแล้ว
ยังไง ใช่ค่ะ
และตอนนี้ น้องเบียร์ของเราก็พร้อมแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเบียร์ด้วย